เดินยังไงคุณโดคนเดียวนั่นแหละ
ตื่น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 ได้แล้วต้นน้ำตื่นขยับยังไงอาจารย์จะดู
คิมไม่ห่างดิคิม
เดี๋ยวเตรียมไปสระบุรียังไงออโต้ ผ่าน
นัดตัวหลังนัด
แรงกว่านี้ได้ไหม เอเทนตื่นตัวอาจารย์จะเตรียมไปสระบุรีตื่น
คุณโด
ต้นน้ำตื่น
เอา ได้แล้วเขา
ป๊อปตามใครอะป๊อป ตามใคร
คิมไม่ต้องไป คิมแกนตรงกลางดิ บ้าเดินขึ้นมา ไอ้นัทถอยหลังมาดินัท ถอยหลังมา เห็นเปล่า เห็นมานัท เห็นไหม
มาเร็ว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 ให้เลยพระขามออโต้ ขยับป๊อปเนี่ย
ไอ้ดูคู่ดูคู่ดูคู่
ตามไลน์มาตามไลน์ ออโต้ไง เอ๊ะเก็บบอล
ใครเดินใครเดิน
เก็บบอลเก็บบอล ออโต้เส้นไหนจะดูเส้นหรือเปล่า
คุณโนดึงมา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 ไอ้นัทเดินมานัทเดินมา
ฮะ เส้นนี้นะเนี่ย ตื่นได้ยังเนี่ย
คุณโนไง ได้แล้วได้แล้วนี่มา
กระจายเร็ว เอ็นเทียนไงไอ้ตามลาย
เอาตัวหลังนะ
บอลแรกอีกแล้วเอเทน โอ้ยบอลเบอร์
สายอย่างเดียว
ป๊อป
นัดเดิน
ถามขยับยังไง
เยี่ยมเดินเข้ม
โยก
ขวา
ยก
เดิน
น้ำทำอะไร รดน้ำทำอะไร
สบายดีเพื่อนสบายดี
รดน้ำ ก็ตัวก็ซ้ายยิงแถวสองเนี่ยก็ฝึกมาแล้ว
มาไกลมากเลยวะ ไปลงไปตรงนู้น
ยืนตรงกลาง
ทางขับรถ
บอกให้ยืนตรงกลาง
มาดินัด เขาลง ไอ้เข้มบีบไปที่บอสดิ
เต้ เปลี่ยนออกมาเต้รถน้ำขยับมา
นัด บีบไปดิ นัดข้างหลังใครดูอะนัดเกมรับอะ นัดที่เบอร์11ดินัด บีบยังไงนัด นัด นัดบีบยังไงอะเอ็งต้องอยู่
เต้เต้
ข้างในเขาดิ
เต้
inner line อะ เอ็งบอลเป็นคนยังไงบีบข้างใน นัดเดินไปข้างหน้าดิเอ็งเดินไปข้างหน้าดิ
พอตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ เรียกดิเต้
นั่นแหละ
เอเทนก็ไอเอเทน เอเทนเห็นเต้หรือเปล่าเอเทนนี่ไงเต้เรียกบอลตั้งนานแล้วเนี่ย
โอ้ยู 10 มันชนะแน่แล้ว
นัดไม่
มันแพ้2แมตช์มันก็ชนะแล้ว
ดูตัวหลังด้วยนัดเดี๋ยวมองตัวลูกบอล
น่าจะเก็บแรงไว้เล่น11 ปีใช่ไหม
หันข้างนี่นัดหันข้าง เดิน ได้แล้วบุญโด การเล่น ป้าพร้อมแล้วป้า ได้แล้วเดี๋ยวมา ได้แล้วนำไปนั่นแหละ ปุโนเอาบอลแรกก็ได้ปุโนได้แล้วได้แล้วด้านข้างด้านข้าง ปุโนไม่ดี
อย่ามั่ว
เยี่ยมพึกนั่นแหละ
เดี๋ยวถ้าเล่นบอลมั่วนะเอาบอลเล่นกับพื้น
ปุโนเก็บบอลให้ได้ลูก
นะอย่ามั่ว นะ
นัดเดินมานัดเดินมาดินัดเดินมา
มะขามรอต้นน้ำที่บอลมะขามกระจายมาเลย
ไล่มาไล่เส้นมา
มาตัวมะขามทำไมกระจายตัวสนามอย่างนี้
เอา
เดินเข้าไปอีก
ดึงไปเลย
เดินเข้าไปเลย ตัด แล้วทำยังไงตัดบอลก่อนแล้วทำยังไงเอเทนขยับเอเทนขยับ
ข้างบน สางเดียวบอล ได้เห็นไหมเข้าซ้ายอย่างเดียวเห็นเปล่า
อะไร มีสมาธิตรงนู้นอะไร
นัดขยับดินัด ไอ้นายจ็อกนี่นายจ็อกไม่
มะขามไงต้นน้ำเนี่ยเปลี่ยนช้าอีกแล้วเห็นไหม ได้บอลไปจากผมก็เปลี่ยนออกมา
บอลซ้ายอย่างเดียว เข้าสายตัวนี้จะน่ากลัวนะถ้าเข้าเอทีแล้วน่ากลัวนะ ดึงมังกว้างเข้มดึงมังกว้างดูให้ทั่ว
น้ำ
อัพเธอมาในบนไอ้นัท
จากฝั่งนู้นเปลี่ยนออกมาฟังไหมเนี่ย ไปรอบอลมะขามอ่ะ ฮะ มอง แถวสองไง
เดินดิเดินคน คุณโนถอยมา
สนามบอลทับบอลบอลจับบอลดีๆ
หมดแล้ว
เอ้ย
นัด
มะขามลองตัวรองมีตัวรองมี มันเหนื่อยเอาใหม่ให้เราไปที่เราเล่นจังหวะนี้
นัดเก็บบอลเล่นกล้าเล่นดินัด
เออเอาบอลเร็ว
จับไปดิจับไปดิ เนาะ
โต้เก็บบอลก่อน
กิมเดิน
ตัวรองไง
กิมไม่จ้องดิเดินดิ
มอง ขยับดิเต้
นัดตอนหลังมีนัดเบอร์11เห็นเบ้านัด
ผ่าน เอเจน
ไอ้เขา
นะมันไม่มีมุมอะไรอ่ะ
ซ้ายอย่างเดียวเห็นยัง
เอาตัวเดินเลย
ซ้ายอย่างเดียว เกมถึงไอ้กว้างนี่เกม
เจมเปลี่ยนออกมาดิมันแน่นแล้วเปลี่ยนออกมา
ขยับไปกว้างดิ
ตัด ได้เร็วมะขามใจไง ขยับ มองเจมขยับ
เขาซ้าย
โอ้ย
นัดเรียกหาเองนั้น
มอง ผ่าน พาไปแล้วผ่าน ผ่าน มะขามมาหลายจังหวะผ่านจังหวะเลย สนามบนทับหมอกเหรอ เล่นเลยมะขามเล่นเลย รอบหลัง ต้นน้ำ
คุณโน
มั่วเปลี่ยนเลย
ไปเธอหน้าเธอหน้า โยกแล้วยิงโยกแล้วยิง
ตัดนี่ เอาบอลโต้ดึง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 
เกมเก็บ
เก็บบอลแล้วดึงดึงมอง มะขาม มะขามบอลเสร็จแล้วเข้าไปข้างในเดี๋ยวโต้มันออกมาแล้วข้าแล้วเข้าไป
คุณโนคุณโน โยกแล้วปังเลยเขาจะยังประตูใหญ่มากเลย นัดตัวหลังนะนัด ตรงกลางนะบอส เขา คุณโน กว้างเล่นกว้างขยับมาไอ้เกม
ไม่เป็นไรมะขามไม่ต้องตื่นเต้น ไปเที่ยวเพลิน
คุณโน
ช่วงนี้ไปเที่ยวเพลินไง
ดึงไปเลยดึงไปเลย
เอาแรงแรงไม่มี
ข้ามหมดแล้วคุณโนผ่านมาเห็นเปล่า
ปั๊บ
เห็นยังคุณโนเห็นเปล่าผอมตลอด ไอ้นัดนะมาคนนัด นัด ไอ้นายวิ่งตามไอ้เกมรับไปวิ่งลงไปดิ กินน้ำดิ น้ำไม่มีไงฮะ ทีมบีบทีบอลนี่
เต้หลอกใคร ไปมา บอบไงขยับ เอเจนดอกเปียบอล ออโต้
ได้แล้วเดินขึ้นมานายคิมตาม
ไปเลย
ได้แล้วได้แล้ว
เดินก่อนค่อยมามอง
คิมแย่ดิคิม
แล้วตามตรงกลางไงคิดไปก่อนมองไว้ก่อนดิ
เก็บบอลบุโด ได้แล้ว คิมคิมแย่บอลเลยแย่ที่ขาเลยแย่ที่บอลนะรู้เปล่า
ถามเรื่องใหม่เดี๋ยว พอบอลเสร็จก็ถามว่าไงนะมองเตะได้กับต้นน้ำเตะ ถ้าจะพาไปก็คิดเร็ว
นายไม่ต้องไปนายถอยมา นายไม่ไปถอยมา กว้างกว้างกว้างไอ้นายอะไอ้นายขยับไปเห็นไอ้นาย นายลองปั่นดิลองปั่นดิเอาดิเอา นั่นแหละ
ต้นน้ำจะทำเป็นเล่นนะ เดี๋ยวใครเล่นนะออกมา
ถอยไปก่อนถอยไปก่อนถอยไปก่อน
ถามตัว
ถอยไปก่อนคุณโนวิ่งมาคุณโนมาไม่ได้ไม่ได้ถอยไปถอยไปบอส
ออโต้เดี๋ยวเข้าไปอีก
ได้แล้วได้แล้ว
บอลประขามลูก
คุณโนถึง
ประขาม เออ
ทีมถึง
ทำได้เลยประขามมันเร็วกว่าอยู่แล้ว
กินยา
ทำเอง
อืม คิมต้องคิด
ตามนี้กับตามนี้
ไอ้เล่นไปเล่นไป
ต้นน้ำให้เพื่อนเล่นก่อน ลึกเหลือเกินวันนี้ ไปเลยเจ๊ขยับ กินดอกบอล ไปตามลายออโต้ ออโต้เก็บบอลไม่ได้เลย ไปมองบอลน่ะมะขามดูบอลมองก่อนมะขามมองก่อนพอมาให้มามะขามมาขยับ
การเล่น
พอบอก
ขยับดิ
หัวเลย เล่น
เขาตัวหลังนะเขา
ออโต้
ได้แล้วบุญโอพลิกเอาพลิกเอา
ตื่นได้แล้ว
ขยับไอ้ผาไอ้นาย นายเรียก ได้แล้วบุญโอโยกแล้วยิง เอา มาดิเฮ้ยมารับดิเข้ม ได้แล้วผา
เอาแล้วอันนี้หมดแรงใช่ไหมเอเจนดีไหมเอเจน
สายอย่างเดียวบอล
ไปลองบอลเอเจนไปลองบอลต้นน้ำตื่นตัว เปลี่ยนออกมาต้นน้ำเปลี่ยนออกมา
ไปแล้วคุณดู ดีเลยดีเลยได้แล้วนาย
โอ้ยพอบอลแรกแล้ว
ออโต้เอาเหมือนซ้อมเมื่อวานนี้ออโต้
เป็นอะไรบอลแรกเป็นอะไร พอได้เสร็จก็แล้วขามก็ กระจายออกก็ให้ตามลายมาเนี่ย
ไอ้บอสดึงมาที่บอสให้ฟ้าเล่น เดี๋ยวมาเดินมาก่อน
เดินโต้เดิน
ขยับไปไหน
เดิน
คุณโน
ตัด ต้นน้ำ
ได้แล้วไปดิไหน เยี่ยมไปจี้ไปไหน ไหนเอา นายนายนิดเดียวเป็นเร็วนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพร้อมออกมาพร้อมมาเนี่ยเร็วพร้อมออกมาเร็ว ไม่เป็นไร
เกมก็ไม่แตกต่าง
ไม่เป็นไรเอาไป
ไม่ได้ไง
ต้นน้ำตรงกลางนะตรงกลางนะที่ไอ้เพื่อนเบอร์28เขาเล่นง่ายมากเลยนะตรงกลางอ่ะ นะตามตรงกลางตลอดนะ
ไปเดินไอ้นายนายตายหมดแล้วนาย
ตามบน
นี่มา
เล่นขามเล่นบน
คิมดีเลไว้คิมดีเลไว้
ต้องเติมกัปตัน
ดีเลไว้ไม่มาตัวไหนเขาขวาซ้ายมีเขา
หนึ่ง ตันตำแหน่งอย่าเพิ่งเติมดูก่อนดูจังหวะดีๆ มะขามก็พาไปอยู่
คุณโน
จังหวะดี
เก็บบอลนะพลิกให้ได้แล้วลองเลยรู้เปล่า พยายามจี้หน่อย
กัปตันเข้าไปกลางเข้าไปอีกเข้าไปกลางกัปตันครับ กัปตันขยับไป
จิมดูนะเขา ตัวหลังเขา
เต้ไม่ประมาท
เยี่ยมเลยเก็บบอล
เอาบอลคนเดียว
มาแล้วนี่มา
กัปตันเร็วเดิน
ทีเลย เก็บบอลเก็บบอล ไอ้นาขยับ
เก็บบอลให้ได้หนึ่ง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 
ทีมดีเลยดีเลย ขวางเดียว ขยายมาขยายมาคิมเล่ขวางไอ้บอลดึงไป คิมดึงมาดิ นี่มาขยับเลย
ตัดเลยนะตัดเลยโต้ตัดเลย
ไอ้เขาไงเขาไงคุณโนอะ
เอเทสขยับ
คิมพี่ไปที่บอลนี่คิม
ต้นน้ำตรงกลาง น้ำหนักบอล
คุณโนคุณโน
น้ำหนักบอลเต้เอาใหม่เต้น้ำหนักบอล
เดินเดินนายสายนายนาย เก็บนาย
บอลมาเอาบอล ให้มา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 ต้นน้ำให้มาประกาศขยับ
หมดแล้ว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 คิมคิมคิม
ให้เลยตามตายเลยกัปตัน เล่นให้เลยเติมเลย
ขวางเดียวคิมขวางเดียว
เติมได้ลูกนี้ ตรงกลางอยู่ไหน
เดินคน
แล้ว หาจังหวะดีๆ จังหวะดีๆ
ไป
คนเดียวคนเดียวกระจายอีกทีขยับมา ขยับมา
ดีเลยเขาดีเลย
ป๊อป
นั่นแหละให้เลย โทษเพื่อนด้วยโทษเพื่อนด้วยไม่เป็นไร
ต้นน้ำไง
ไอ้ที่เหลือดูคู่เลย ที่เหลือดูเลย
พอแล้วกัปตันพอแล้วตรงนั้นแหละ ตรงนั้นแหละพอ ออโต้ไปได้
นี่มาดูนะ เบอร์7นะกากไว้ ดีเลยดีเลยเอา บุโนบุโน
วางสายเดียวใหม่ไม่เป็นไร
บุโนเก็บบอลได้แล้ว นายเดินไป
เก็บรับเบอร์ 28 ต้นน้ำ
เก็บบอลเก็บบอลเล่นเก็บบอลเล่น
กัปตันอย่าฟาวนะ
กายโยก
กัปตันอย่าฟาว
นี่มา
ออโต้พยายาม
ไอ้บอสไปอยู่กลางดิบอสแค่นั้นแหละ
บังก็พอ
ไอ้นาย
ฟาวได้ไงเนี่ยอันตรายไหมเนี่ย
ดึงไปดิ
กำแพงสองคน
นั่นแหละพอ
มะขาม
คุณโน
มะขามกำแพงก่อนลูก
ไอ้นายเอ็งเดินไปดิ นายเดินไปเต่าแรกดิ
ตามมาตรงกลางดิ นี่
คุณโนเดินไปดิเดินไปดิประตูเลย ไอ้บอสต้องไป
โอ้ช่วยเพื่อนก่อน
ไอ้นายเดินเข้าไปดิ
กำแพง เอาเร็วกำแพงเร็ววิ่งกันเลย
เดินเข้าไปในประตูดิ
ออโต้เร็ว
เก็บบอลเก็บบอลเล่นให้ได้ เป็นยังไอ้นัดเด็กๆนะครับลงไปได้นาย เข็มถอนเข็มถอนหน่อย นั่นแหละ ไอ้บีบเฉมาบีบเฉมาเข็ม นี่มาบอส
ขยับมะขาม
ดีเลยดีเลย
หนึ่งหนึ่ง
ได้แล้วของบนคุณโอ
อาจารย์เปลี่ยนบอลครับอาจารย์เปลี่ยนบอลก่อนบอลมันนิ่ง เอาบอลลูกไปลูกเปลี่ยนบอลลูกลูกหนึ่งหนึ่ง
ฟ้าข้างหลังเมีย
เอาบอลมานี่ครับอาจารย์บอลมานี่เลยเดี๋ยวผมเอาดิ ครับพอกับตั้งหัวไปก่อนหัวไปก่อน
เก็บนะปุโน
ออโต้
ขอเก็บบอลเล่น
ไม่ได้แล้วออโต้
ไอ้นายว่างไอ้นายว่าง
นอนดึกใช่ไหมเนี่ย เปลี่ยน ต้นน้ำเอาบอลเร็ววางบอลแล้วก็เล่นขยับออโต้
ไอ้ตัวหลังตัวหลัง
ตันมา ไปมาต้นน้ำตันเนี่ย
นายเดินนี่นายเดินขึ้นมาดินาย ไอ้คิมเดิน
เดิน หนึ่งที่เลย
ดีเลยนะคิมขวางเดียว ขวางเดียวคิม
ผ่าน ผ่าน
ไม่ต้องรีบดูให้ดี คิมถึงไอ้ขวางนี่คิม คิม ไอ้นายว่างไอ้มา
ตัดตรงกลางอย่ากระโดดตัด กระจายเร็วเอ็ดเอ็ด เอ็ดเอ็ดไกล
นายนาย ไอ้นัท เร็ววิ่งไปดิเร็ว เห็นยังลายเส้นอะ ได้แล้ว ยิงตายคุณหนู กล้าชาร์จเลยดิเอ้ยคุณโหกล้าชาร์จไม่ใช่ลมวนอย่างนี้ดิ ที่ขาที่ขาที่ขา เป็นไหน ไอ้คิมไง